อินเดีย ดินแดนที่เต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอันยิ่งใหญ่ ต้นกำเนิดของอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ หนึ่งในอารยธรรมเก่าแก่ที่สุดของโลก ชีวิตประจำวันของผู้คนเต็มไปด้วยสีสันและรอยยิ้ม ตลาดพื้นเมืองคึกคักด้วยกลิ่นเครื่องเทศ เสียงหัวเราะ และชีวิตไม่สิ้นสุด
อินเดีย คือดินแดนแห่งศรัทธา บ้านเกิดของศาสนาฮินดู พุทธ เชน เสียงสวดมนต์ดังก้อง สะท้อนถึงความสงบ สงบในหัวใจของผู้คน ศิลปะและวัฒนธรรมอินเดียคือร่องรอยของสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่ ทัชมาฮาล พระราชวังและวิหารโบราณ ยังคงยืนหยัดงดงามเหนือกาลเวลา
จากยอดเขาหิมาลัยอันยิ่งใหญ่ สู่ทะเลทรายลายทาร์สถานที่อันร้อนระอุ ธรรมชาติของอินเดียงดงามหลากหลายทั้งขุนเขา ป่าเขียว และผืนดินกว้างใหญ่ที่บอกเล่าเรื่องราวของผู้คนในอดีต เมื่อเสียงดนตรีพื้นเมืองดังขึ้นพร้อมจังหวะร่ายรำ ลวดลายผ้าไหมก็พลิ้วไหวราวกับถ่ายทอดอารยธรรมโบราณที่สืบต่อกันมานับพันปี